ใส่ตัวไหนดีเนี่ย ตัวไหนก็ดูเล็กไปหมดเลยอะเอ๊ะหรือว่ามันเป็นที่หุ่นเราอะอ้วนขึ้นหรือเปล่า ต้องเข้าไป Bella Clinic ให้เขาช่วยดูแล สวัสดีค่ะ แพรแพรซิลค่ะ เป็น Beauty Blogger นะคะ แพรมาที่ Bella Clinic เพราะว่าแพรมีปัญหาใส่เสื้อผ้ายาก อ้วนขึ้นนั่นเองนะคะ จะให้คุณหมอช่วยหาวิธีทำให้หุ่นกลับมาเป๊ะกลับมา firm มากขึ้น จะได้มีความมั่นใจในการใส่เสื้อผ้ามากขึ้น เดี๋ยวเราไปเจอคุณหมอกันเลยค่ะ หลังจากที่ได้ปรึกษาคุณหมอแล้วนะคะ บอกเลยว่าคุณหมอให้คำปรึกษาดีมากๆ น่ารักมากๆเลย คุณหมอจะช่วยแก้ปัญหาของเราให้ตรงจุดมากที่สุดให้แพรทำตัว Slim Freeze นะคะ ซึ่งเหมาะกับแพรมากที่สุด ตัวนี้เนี่ยจะกระชับไขมันส่วนเกินสลายไขมันส่วนเกิน แล้วก็กระชับสัดส่วน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนทำจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ตอนนี้กำลังทำเครื่อง Slim Freeze อยู่นะคะ ความรู้สึกตอนทำก็คือเหมือนมีอะไรมาดูดไขมันของเราออกไป อาจจะรู้สึกเจ็บนิดนึงแต่ว่าก็ทนได้ ใครที่มีปัญหาไขมันส่วนเกินนะคะ พยายามลดอาหารก็แล้ว ออกกำลังกายก็แล้ว แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่นะ อยากให้มาลองทำเครื่อง Slim Freeze ที่ Bella Clinic ด้วยกันนะคะ แพรขอตัวไปทำก่อนนะคะ บ๊ายบาย